เรื่องเล่าจากปากหลุม รถขนศพ วันนี้กลับบ้านช้ากว่าปกติ เลิกงาน สามีและลูกสาว จะขี่รถมอเตอร์ไซค์มารับไปทานอาหารที่ห้างใกล้บ้าน เย็นวันศุกร์ รถติด วันรถติดแห่งชาติจริงๆ สามีบอกจะมารับตั้งแต่5 โมงเย็น จนป่านนี้จะทุ่มหนึ่งแล้ว ปากก็บ่นไป ในใจก็อดห่วงไม่ได้ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มากันสองคนพ่อลูก เฮ้อ ดิฉันยืนรออยู่ที่ทำงาน จนเวลาล่วงเลยไปมาก ตูด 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 ผมมารอข้างหน้าโรงเรียนแล้วนะ สามีโทรมาบอก ดิฉันมีอาชีพเป็นคุณครู สอนเด็กอนุบาล โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง เมื่อสามีมาถึง จึงรีบลงมาหาหน้าโรงเรียน บนรถมอเตอร์ไซค์พ่อ แม่ ลูก คุยกันสนุกสนาน แลกเปลี่ยนเรื่องราวของแต่ละคน ที่ได้พบเจอมาตลอดทั้งวัน ดิฉันเชื่อว่า ถ้าเราได้พูดระบาย ความตึงเครียดที่เจอมาในแต่ละวัน ก็จะผ่อนคลายไปเอง ครอบครัวดิฉันเปิดใจคุยกันเสมอ ตกลงคือวันนี้ แผนการที่วางไว้ในตอนแรก ที่ว่าจะไปหาของอร่อยๆทานที่ห้าง ก็ต้องยกเลิกไป กว่าจะถึงห้าง ห้างก็คงปิดพอดี ขี่รถกลับบ้าน หาอะไรง่ายๆทานที่บ้านดีกว่า คิดได้ดังนั้น จึงมุ่งหน้ากลับบ้านทันที แต่แล้ว ฝนฟ้าก็ไม่เป็นใจ ตกลงมาระหว่างทางกลับบ้าน สามีรีบเลี้ยวรถเข้าไปหลบ แถวใต้อาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง ซึ่งใกล้ๆกันนั้น เปิดเป็นร้านทันตกรรม หรือร้านทำฟัน เลี้ยวรถเข้ามาหลบ ไม่ทันจะ5 นาที ฝนเทลงมา ราวกับฟ้ารั่ว โชคดีที่สามี เป็นคนรอบคอบมาก พกเสื้อกันฝน ติดไว้ใต้เบาะรถเสมอ สามชีวิต พ่อแม่ลูก มองดูสายฝนด้วยความหวัง ว่าฝนจะหยุดตกสักที แต่ก็ไร้วี่แวว ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ จากที่หลบอยู่เพียงหน้าร้าน ที่มีกันสาดยื่นมาเล็กน้อย ต้องเขยิบไปหลบใต้อาคาร ที่ใกล้ๆกัน ท้องฟ้ามืดครึ้ม เสียงฝน เสียงฟ้า ทำให้ลูกสาวตกใจกลัว ใกล้ๆกันวันนี้ เหมือนดวงจะดี รถของอาสาร่วมกตัญญู จอดอยู่ใกล้ๆเชียว เจ้าหน้าที่3 คน ยืนสูบบุหรี่พูดคุยกัน ทุกคนสวมใส่ชุดเจ้าหน้าที่ มีเพียงคุณลุงท่านหนึ่ง ที่ใส่ชุดธรรมดา สวมเสื้อแขนยาวสีขาว กางเกงขายาวสีน้ำตาล ยืนหลบอยู่หลังรถเงียบๆคนเดียว เสียงท้องร้องของลูกสาว ชวนให้เอ็นดู และสงสารในขณะเดียวกัน เวลาผ่านไปประมาณ 20 นาที ฝนเบาลงมาก พวกเราใส่ชุดกันฝนเรียบร้อย สามีกำลังเสียบกุญแจ สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ แต่กุญแจเจ้ากรรม ดันหล่นตกพื้น ขณะก้มลงเก็บกุญแจ สายตามองลอดผ่านใต้ท้องรถ เห็นขาของเจ้าหน้าที่สองคนยืนอยู่ ซึ่งตอนนี้มีคนยืนอยู่3คน แต่เห็นขาแค่2คน หมายความว่ายังไง สามีเก็บความสงสัยไว้ไม่ไหว มันคาใจ จึงเดินตรงไปหาเจ้าหน้าที่ เพื่อมองให้ชัดๆ พี่ พี่ พวกพี่มากัน3คน แต่ทำไม ผมมองเห็นขาพี่แค่2คนล่ะ อะไรกันครับคุณ ผมยืนอยู่กันแค่2คนตั้งนานแล้ว ไม่มีใคร นอกจากพวกผม ได้ยินแบบนี้ ผมรู้เลยว่า ที่พวกผมเห็น ไม่น่าจะใช่คนแล้วละ อาจจะเป็นดวงวิญญาณ ของใครสักคน ที่ยังอยู่บนรถอาสาคันนี้ เปิดหลุมที่9แล้วพบกัน สวัสดี
ใครดูแล้วไม่กดไลค์ ไม่กดติดตาม ข้าจะตามไปหลอกหลอน